ช่องไปดีมาดี Channel 1928 เราวับพาเพื่อนๆนะคะ มายังจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญและก็งดงามมากๆค่ะ ไหว้พระสาขาสุขใจชมพระปรางเอียงคู่เมืองปากน้ำค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็เป็นเมืองอีกเมืองนึงนะคะ ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะมากนัก และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานตากอากาศบางปูนะคะ พระสมุทรเจดีย์และอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะคะ ที่เราแนะนำเลยนั่นก็คือวัดสาขลา วัดเก่าคราวประวัติศาสตร์อยู่คู่เมืองปากน้ำมาช้านานเลยทีเดียวค่ะ เราพามายังวัดสาขานะคะ ตั้งอยู่บนเลขที่ 19 หมู่ 3 ถนนสุขสวัสดิ์สาขา ตำบลนาเกลือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ วัดสาขานะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 27 ไร่ 2 งานค่ะ และไม่ปรากฏนามผู้สร้างนะคะ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายนะคะ และได้รับวิสุงคามสีมานะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2375 วัดสาขานะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2325 ค่ะ สันนิษฐานว่าชาวบ้านช่วยกันสร้างเมื่อคราวรบชนะพม่านะคะ แต่เดิมชุมชนบ้านสาขาเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะคะ เมื่อเกิดสงครามเก้าทัพรัชกาลที่ 1 ให้ผู้ชายไปเป็นทหารค่ะ เหลือแต่ผู้หญิงและคนชรา เมื่อทหารพม่าเดินทัพผ่านมานะคะ ชาวบ้านที่เหลือค่ะ ร่วมมือกันสู้กับพม่าอย่างกล้าหาญจนชนะได้ค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ จึงมีชื่อเรียกว่าหมู่บ้านสาวกล้า ก่อนจะเพี้ยนมาเป็นหมู่บ้านสาขลา เช่นในปัจจุบันค่ะ วัดสาขานะคะ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2375 ค่ะ และพระพุทธรูปสำคัญนะคะ เก่าแก่มีหลายองค์เลยทีเดียวค่ะ ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารนะคะ โดยเฉพาะหลวงพ่อโตที่สร้างมาพร้อมกับวัดสาขานะคะ เป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยอู่ทอง ปางมารวิชัย ส่วนอุโบสถนะคะ โดยรอบจะมีรูปนิมิตโบราณ 8 ลูกค่ะ วางอยู่บนแท่นพญานาค 7 เศียรนะคะ มีการขุดพบนะคะ พระพุทธรูปใต้วิหาร ซึ่งตรงกับฐานองค์หลวงพ่อโตนะคะ เป็นพระพุทธรูปศิลาด้านบนเศียรเป็นฐานของหลวงพ่อโตค่ะ ซึ่งเป็นอิฐก้อนใหญ่นะคะ ที่นิยมใช้กันในอดีตค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นนั่นคือพระปรางเอียงนะคะ ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดริมคลองสาขลาค่ะ ซึ่งเกิดจากดินทรุดนะคะ เมื่อ100กว่าปีก่อนนั่นเองค่ะ และใต้พระอุโบสถนะคะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ค่ะ เทพศรีสาขลานะคะ ซึ่งด้านในค่ะ ก็มีเหล่าทวยเทพนะคะ ต่างๆหลายองค์เลยทีเดียวค่ะ รวมถึงพระตรีมูรตินะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ และมีอีกหลายๆองค์นะคะ มีความงดงามมากๆเลยค่ะ และเดินเลี้ยวซ้ายมานะคะ ล้อมาทางพระอุโบสถค่ะ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของห้องพระอริยสงฆ์พระเกจินะคะ มีหลากหลาย หลายองค์เลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่เราขอแนะนำเพื่อนๆเข้ามาชมค่ะ มาที่นี่นะคะ ได้ไหว้ขอพรครบทุก องค์เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรานะคะเดินไปกันต่อค่ะ ที่ทางลอดโบสถ์นะคะ เป็นซุ้มพระราหูดูน่าเกรงขามเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลย เมื่อลอดแล้วนะคะ นั่นก็คือแสดงถึงการปัดเป่าและป้องกันสิ่งชั่วร้ายนั่นเองค่ะ ตามเราเข้ามาเลยค่ะ เข้าไปด้านในกันเลย เมื่อเรารอดซุ้มประตูพระราหูเข้ามาแล้วนะคะ ห้องแรกค่ะที่เราจะเจอนั่นก็คือลูกนิมิตลูกเอกนั่นเองค่ะ ที่ได้ขุดค้นพบนะคะ เป็นจำนวน 8 ลูกด้วยกันค่ะ มีอายุกว่า 240 ปีเลยทีเดียวค่ะ ได้ขุดขึ้นมานะคะ จากฐานเก่าประจำทั้ง 8 ทิศค่ะ เมื่อเข้ามาถึงจุดนี้นะคะ ก็อย่าลืมขอพรค่ะ กับลูกนิมิตลูกเอกนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ นั่นก็คือพระพุทธรูปค่ะที่ถูกขุดพบนะคะ หน้าวิหารหลวงพ่อโตนะคะ เป็นหลวงพ่อสองพี่น้องศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ป้องกันภัยทั่วทิศเลยทีเดียวค่ะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่เราอยากแนะนำเพื่อนๆค่ะ ลองเข้ามาชมนะคะ ความสวยงาม และยังได้ขุดพบนะคะ พระพุทธรูปใต้วิหารค่ะ ซึ่งตรงกับฐานองค์ของหลวงพ่อโตนะคะ เป็นพระพุทธศิลาค่ะ ด้านบนเศียรเป็นฐานของหลวงพ่อโตเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นอิฐก้อนใหญ่นะคะ ที่นิยมใช้กันในอดีตนั่นเองค่ะ เราขอแนะนำเลยนะคะ ต้องลองมาขอพรสักครั้งค่ะ และยังเป็นการเสริมบารมี ให้รากฐานของเรานะคะ มั่นคงและแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะคะ เราได้ลอดโบสถ์มาจนถึงตอนสุดท้ายนะคะ ก็ลอดท้องช้างค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง เหมือนว่าเราได้รอดพ้นจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงแล้วค่ะ ภายในวัดสาขานะคะ ยังมีอีกหลายจุดไฮไลท์นะคะ ที่เราแนะนำเลยว่าลองมาขอพรนะคะ หรือมาเที่ยวชมค่ะ หรือจะถ่ายรูปเป็นสถานที่เช็คอินอีกหนึ่งที่นะคะ ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนี้เองค่ะ และที่สำคัญนะคะ วัดสาขาแห่งนี้นะคะ มีอายุกว่า 230 ปีเลยทีเดียวค่ะ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ปัจจุบันค่ะได้ถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในวัดแล้วนะคะ ก็จะเจอพระสังกัจจายน์ค่ะมหาลาภลักษณะยืนองค์ใหญ่นะคะ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของวัดค่ะ พระสังกัจจายน์มหาลาภองค์นี้นะคะ มีความงดงามแล้วก็เด่นเป็นสง่ามากๆเลยค่ะ ยืนอยู่องค์ใหญ่นะคะ ด้านหน้าของวัดเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆขับรถเข้ามานะคะ ก็จะเห็นความงดงามนะคะ แล้วก็ขอพรเรื่องโชคลาภได้ดีทีเดียวค่ะ และเมื่อมองเห็นอีกฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเห็นพระปรางค่ะ ซึ่งมีความเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ตั้งอยู่ริมคลอง มีลักษณะเอียงค่ะ และมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าพระปรางเอียงนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อประมาณ 100 ปีก่อนนะคะ ได้เกิดการทรุดตัวของแผ่นดินจากน้ำท่วมขังค่ะ ทำให้พระปรางเอียง แต่ก็ไม่ได้โค่นล้มแต่อย่างใดค่ะ วันหยุดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ไปไหนค่ะ เราขอแนะนำวัดสาขาอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตค่ะ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพระพุทธรูปสมัยอู่ทองปานลำวาวิชัยนะคะ ที่มีความงดงามและเป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวบ้านสาขาเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อสักการะหลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะคะ สิ่งต่อมาเลยนะคะ ก็คือการลอดโบสถ์นะคะ ซึ่งมีความเชื่อคือเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะ และเป็นการเสริมความสิริมงคลให้กับตัวเราเองค่ะ และเมื่อลอดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมปิดทองที่ลูกนิมิตลูกเอกใต้โบสถ์นั่นเองค่ะ ถึงจะครบสมบูรณ์นะ บ๊ายบาย